สวัสดีครับ ตำลาวครับ ตำลาว ตำลาวประจำวันที่ 22 ครับ 22 มาดูงวดที่ผ่านมา เลขจับวินเด่น 1 2 4 6 8 9 ดึงเด่น 8 กับ 9 เข้าไปที่ 99 ล่าง วินไปกลับบนล่าง ผลที่ออก 01 99 22 เลขจับวินก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ มาดูต่อครับ วันที่ 22/12/66 สูตรก็ยังเดินต่อเนื่องอยู่นะครับ ยังไว้ใจได้อยู่ ถ้าใครตามก็จะรู้นะครับ ใครตามอยู่ก็จะรู้ว่าเดินดี เลขจับวินเด่น เลขจับวินเด่น ก็ยังมี 2 ติดมาตลอดเลย 2 2 3 2 กับ 4 นี้หนีกันไม่พ้นทุกงวดเลย 2 3 4 6 7 8 1 2 3 4 5 6 งวดนี้ได้เลขเยอะ 6 ตัว งวดที่แล้ว 1 2 3 4 5 6 6 ตัวเท่ากัน 2 3 4 6 7 8 ดึงเด่น ดึงเด่น 7 กับ 8 เด่นสุด 2 ตัวนี้ จับคู่ให้ จับคู่ดึง 7 กับ 8 มา มาวินกับพวกนี้ 72 73 74 76 77 78 ดึง 8 มา 82 83 84 86 88 ก็จะได้ตามนี้นะครับ ไปกลับครับ ลาวพัฒนาประจำวันที่ 22 ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ไปกลับ อย่าลืมไปกลับบนล่าง ขอให้โชคดี หมานๆ นะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ